นั่นนั่นสีก็ได้
ครับ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี แฟนช่องมหาเฮง ม่วนชื่น เอามื้อนี้แอดมิน มีข่าวสารแนวทางเกี่ยวกับตัวเลขมาฝากเด้อพ่อแม่พี่น้องเด้อ ตัวนี้คือมาใหม่ล่าสุดครับผม ก็เพราะว่า อยู่ดีปู่ก็เอ่ยปากหลุดปากขึ้นมานะครับเด้อ รับชมรับฟังอย่างมีสตินะครับเนาะ ตัวเลขทุกตัวมีโอกาสมาเนาะครับเนาะแล้วก็มีโอกาสหลุด นะครับเนาะผู้ใดติดตาม ทางช่องก็คือสิรู้จักดีนะครับเนาะแม่คู่หอมหวน ร่างทรงปู่ชีปะขาวเนาะครับเนาะ วิเคราะห์เบิ่งนะครับเนาะเพราะว่า ก็เป็นเพียงแนวทางนะครับเนาะบ่รู้ว่าสิมาบ่มานะครับเนาะ มื้อนี้ก็ไปรับชมบรรยากาศนำกัน นะครับเนาะแล้วก็ มาเบิ่งว่าปู่เพิ่นจะให้ตัวใด เพิ่นให้ตัวใหม่มาล่าสุดเป็นตัวใดนะครับเนาะจะพลาดเด็ดขาดครับผม อ่าให้พลาดก็คือพลาดแล้วพลาดเลยเนาะตามนั้นสำหรับผู้ใดติดตามเพิ่นอยู่ ผู้ใดจองเหรียญปู่หลังแตกนะครับเด้อข่าวดีครับผมใกล้แล้วครับผมเนาะจองเข้ามาครับผม จองเข้ามาแล้วแอดมินจะได้จัดส่งให้ขั้นเหรียญมาแล้วครับเนาะได้ยินว่า สิแล้วแล้วล่ะครับเนาะเพิ่นก็ปลุกเสกแล้วก็คือสิได้ส่งให้นะครับ อ่าจะได้เฮกันทั่วหน้านะครับเนาะ ปู่ฤาษีหลังแตกครับผมจองกันเข้ามาได้ทางไลน์นะครับเด้อ ขออนุญาตหลายๆทางแอดไลน์แอดไลน์อย่างเดียวนะครับเด้อสั่งส่องมาแห่งมวลซืนเนาะครับเนาะพอโทรแอดมินบ่ค่อยได้รับครับผมไลน์เข้ามาเลยเพิ่มเบอร์เข้ามาพร้อมครับเอาไปเบิ่งบรรยากาศนำกันครับสามมื้อนี้แนวทางนะครับเด้อ อ่าฟ้าวไปหาซื้อไว้ นะครับเนาะตัวเนี้ยดิอาจจะมีโชคใหญ่ไปนำกันครับสำหรับงวดนี้ครับผม
เออน่ะ ตกว่ามือนี่เราเป็นฮาวฮาวว่า
อืม
ว่าไม่ไกลมือแล้ววะ ว่าคือฮาวไปนาแค่เออว่าว่าธรรมดาดิ
<laughs>
เออเออปฏิทิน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  เออว่าฮาวไปนาแท้อาจารย์ว่า
หงทอง
เออจังสันตัวถือว่าจังไหนก็ถือว่าหงยกอ่ะ
คุณหงทอง
อ๋อหงทอง
หง
ว่าถึง หงทองนามสกุล ว่าจังไหนอ่านว่า
หงทองเคนซิออร่า
เออว่าคือว่าเน่าเนาะ
อืม
เคนที่ออร่าว้า
โอ้
พ่อกับว่าเป็นคือกัน
เขียนชีออร่า
เออถามว่าถึงไม่โชคไม่หลับไม่โชคไม่หวานว่าน้องพอน้องเคาะเข็นแว่นหายว่าวิ่งตะลุกเด้อ ถามว่าถึงไม่โชคไม่หลับไม่โชคไม่หวานว่ากับไม่ถัดว่าข้าชื่อตัวคือ เป็นยังถือว่าเธอ ภาษาคือตัวนี้นึง
ตัวนี้นึงบ่ปู
ภาษาคือตัวนี้นึง
เด้อปูให้ผมอยู่สบาย
ภาษาคือเฮ็ดทางนึง
เฮ็ดทางบ่ปู
เฮ็ดทางแกขึ้นหาไหมไปยังถือว่าถือมันว่า
อืม
เก็บสิบห้าเลย
เออเฮ็ดทางแกขึ้นหาไหม ได้เฮ็ดได้แล้วแล้วอยู่หรอก วันนี้แล้วอยู่แล้วลูกเด้อ เออเจ็ดสิบห้าไหมเออเฮ็ดทางพ่อกาแล้วล่ะ
โอ้ย
คือเบิ้งแล้วไร คือตาปากข้างมากเลย คือว่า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 ป่าที่เขาแต่เจ็ดสิบห้า เขาว่าเจ็ดสิบห้า
หยุด หยุดที่เจ็ดสิบห้าแม่นบ่ปู่
นี่บอกปูว่า
เออ เจ็ดสิบห้าไหมเจ็ดสิบห้าไหมเออ
อืม
เออนี่แหละ
แม่นอยู่ที่ปูผิวหาลูกกิน
ถึงไม่โชคไม่หลับไม่โชคไม่หมานไม่ดักเนี่ยเขามากินมาท่าน้ำนะลูกเด้อหายแต่เลือดลุงเรื่อง เออหายไม่โชคไม่หลับไม่โชคไม่หวานหายเงินไหลร่องหายท้องไหลมาจัดว่า เออได้จุดดักได้จุดดัก อันที่ว่าของท้องของยกเนี่ยได้จุดดักเอา
สาธ
แต่เฮ็ดทางซอยพอจุดดัก
ุ
คักแน่หามาอีกการนึง
แม่ปัจจัยโยคีค่ะ
อันนี้แม่ปัจจัยโยคี
อืม
โยคีปัจจิโท ถึงไม่เถิกไม่หลับไม่เถิกไม่หวานมาเนาะได้มากินมาท่านนั่งก็ได้ว่าฉันว่า เขาเขียนแว่นหายว่าไม่แล้วลูกเด้อ ถามว่าถึงไม่เถิกไม่หลับไม่เถิกไม่หวานก็มีชัดตัว เออแต่ว่าให้ทางคลายพอเก็บเชื่อหาไม่เนี่ยไอ้นั่นถือว่าได้ เนาะ ไรเจ้าดอกไรเจ้าดอกขั้นว่าถือว่าได้ดีตั้งถือเรื่องจังถือได้
อืม
อืม ถ้าให้ตั้งพ่อให้พ่อให้
อืม
พ่อเอาว่าให้เป็นเงินหรอ เอาแต่คิดเอาชัดตัว
ครับผม
เออทางมันฉันมันเน่าทำไหน วัดแต่ปากข้างเขาว่าเจ็ดสิบห้าไหม คนนี้พอว่า
อืม
เจ็ดสิบห้าไหมเอาถือตั้ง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 แล้วลูกเด้อ พญานาคเจ็ดแขนสององค์ เออทางทุกเลยทางทุก
อืม
มีแต่องค์เท่าเท่า เท่ากับเท่าเพราะเท่าเกิด
โอ้
เท่าคักเท่าแน่ก็ยังมา พอเท่าเอาไปไว้เมืองไหนพอมาคือเท่าแต่เท่ากันอยู่ทั้งหน้าฉันด้วยผู้ใดเกี่ยวเท่าไว้ทั้งหลังแม่นว่าฉัน
อืม
เออ
เฒ่าอยู่ข้างหน้าเนาะครับเนาะ
เออผู้เฒ่าผู้เฒ่าก็เอาไปก่อนผู้เฒ่าเอาไปก่อนทั้งสี่ทาง เออ
เอาไว้ล่าง
พญานาคเจ็ดแขนสององค์
เอาไปล่างๆเพิ่งเขาล่างๆเพิ่งกับปู
เออไหวเอาผู้เฒ่าไปทั้งหน้ามากับสิเฮ็ดจังไหน แม่นว่าคิดเอาชัดตัว
อืม
เออ ให้มิเถิกมิดาบมิเถิกมิหวานนะลูกแล้ว ให้เงินไหลน้องให้ทองไหลมา เออให้กิจการงานให้ราบรื่นนะลูกเด้อมากินมาทานน้ำพอดีไรดีไรเอาเอาไปแล้ว รับไว้แล้วเป้าให้แล้ว โชคหมานบัดโชคหมานโชคหมานแล้วลูกเด้อ ให้เจ้าเองเป็นทุกเออ ทางกากาเรียบร้อยแล้วล่ะ เจ็ดสิบห้าเมตร
อืม
บ่เปลี่ยนแปลง เจ็ดสิบห้าบ่เปลี่ยนแปลง
อืม ไม่ไม่เปลี่ยนแปลง
เออเงาก็ดีพ่อกับว่าเอาฉันก็นี่กับว่าเอาเอาเท่านั้นล่ะ
ครับผม อืม
เอาพอดีนั่นล่ะ
อืม สาธุเด้อปู่
เออเอาพอดีจากปากข้าง เลยไปเลยเสาไฟไปแล้วลูกเด้อ
ตรงเที่ยงที่ดีแล้วเนาะปู่เนาะ
เพียงที่ดีเลยว่าต้องงอใช้
อืม
เอาว่าต้องงอเด้อ
ครับผม
เอาตรงๆไปเลย เอาเอาตรงๆไปเลยมันจะเที่ยวงาน
อืม ครับผม
ขั้นมันงอมาเที่ยวงาน
อืม
เอาตรงๆ ก็ต้องกลับหน้ากลับหลังรัก
โอ้
เออมาทางเดียวที่นี่ลูก
ชัดเจน
เขาก็ฮอดเลยเขามากก็ฮอดบ้านพอเลย เห็นพอเลยเออ
อืมอืม ครับผม
เออพญานาคเจ็ดเสียนขององค์หนึ่งกำลังถามนะลูกเด้อ
อืม
กำลังถามเอาคืนแล้ว
อืม
เอาคืนแล้วองค์นี้ก็ทีแล้วองค์นี้ก็ทีแล้วทั้งสององค์นั้นละ
ครับผม
เออเจ็ดเสียนคือเก่า
อ่า
ให้จังได้ก็ได้เจ็ดเสียนเออ ถามว่าเท่าว่ากระเท่าสักตัว แต่ยังถือว่าเท่า
อืม
องค์ปูคักๆเนาะ
ครับผมองค์ปู่
ปูอนัตตนาคราช เจ็ดเสียน รู้จักปะอนัตตนาคราชรู้จักปะปูไงนี่ กับปูสุโกธนาคราชปูสุโกธนาคราชเจ็ดเสียนคือกัน ร่วมกันเป็นสององค์ให้ทางสององค์รู้จักไว้ เออนั่นล่ะ มิตรองค์เทาๆก็ยังว่าว่ามีเทา ว่าอันนั้นว่าแม่ คันว่าเทาว่าแม่ ต้องเทาทั้งทอง
อืม
เทาทั้งทอง แห้งขังแห้งเทาแห้งขังคือพอนั่นน่ะแห้งเทาแห้งขัง จับอีหยังขึ้นมาเป้าพูดว่าเดียว
<chuckles>
อ้าว
อืม
มาขักมันไอ้แผลคือขังคักแผลเข้าไป ผู้ใดใช้เข้าไปเสียก็มีแต่เก๊กกับทอง
<chuckles> อืม
<laughs> ร่องวังหลงว่าเสียทอนไอ้วังข้างหลังเนาะ
คนข้างหลังนะปู
เออ อนันตนาคราชเจ็ดสองคุณนี่เพราะว่า เออ รูปวังไปมีแต่เก๊ก
บอกปู
รูปวังไปมีแต่เก๊กบอกหนังมาว่า
ข้าวว่าปู
เออเขาละวะ
โอ้ว่ามา
คารวะปู่ครับ
กับเขามาจากตัว
สอง
ครับ
ว่ามาสองปีแล้ว
<laughs> ใต้ยากปู่
มันคือนั่นปัก
ใต้ยาก
ปักหัวหนองมันคือนั่นมาหาพอแต่มันเข้าทำงานแต่ถ้า
ใต้ยากเก็บหน้าครับปู่
เออแต่คือไอ้หยังกระดับกระเดียเออ
ใต้ยากเก็บหน้า
ถึงไม่ชอบว่าพ่อเขาแต่พ่อว่ามา คักแน่คือว่ามาตอนเกี่ยวเขาแล้วลูก
เดา ดำหน้า
เออ
ดำหน้าเอาแต่แล้วปู่ให้เขาสู้
เออดำแล้วก็ให้มันเกี่ยวแล้วใจจังมา
เฮ็ดหน้าสู้กินแล้ว
เออ
เออให้มันแล้วจังเดี๋ยวจังมาหาพอเขาเป็นยัง นั่งอดอดอยากอยากคือหันละ
ยัง
คักแน่คักแน่
ยังไงเมียมาอยู่เดี๋ยวปู่
เนาะ เออ มาจังนั้นละว่าความงามเขาเบาถึงเออ เออเอาใจเมื่อนั่นละลูกเออถามว่าที่ได้โชคว่าน้องพอ
ครับ
ขอได้เจ้าพอแห้งว่าว่าโดนจำนาได้ว่าน้อง ไปแล้วสิจำว่าได้ ต้องหาพ่อดู ไม่นิ่งอยู่ดอกเออสิได้อยู่ดอกเขามาหาพ่อก็จะให้โชคให้ลาภให้โชคให้หมาน
สาธุ
เออแต่นี้น้ำเขาว่าเอาก็ตามแต่ บ่ได้ว่าดิแม่นวะ
อืม
ว่าได้บังคับผู้ใดดิเขาแล้วแต่
จ้าว่าสิมาขอเฮ็ดงาน
อยากท่านน้ำกับท่านกับตัวเขาอยากเฮ็ดน้ำกับเฮ็ดภาษาทางเจ็ดสิบห้าเมตรนึง
อืม
ว่าอยากเฮ็ดก็แล้วแต่แม่นบ่
อืม
ว่าเฮ็ดก็แล้วแต่ขั้นเขาเว่าไทยเขาว่าจังไหนนั่นน่ะ
อืม
ไม่เฮ็ดก็ตามแต่ ภาษาไทยวันละคำ
อืม
เพราะอะไรผู้ที่เขาว่า
ไม่ทำไม่ทำเนี่ย
ภาษาไทยวันละคำ
ปูเพิ่นว่าไม่ทำก็แล้วแต่
เออไม่เฮ็ดก็ตามแต่ แต่เที่ยวหาไม่ไม่เฮ็ดก็ตามแต่ เออ
มาเบิ่งรถปูคืองามแท้
โอ้ยบางงานจังไหนกับเบิ้งได้ไปจอดไปอย่าเมาเมาหามบ่ายแล้วอย่าไปชุ่นเด้ออย่า
ได้บายแล้วเด้ได้บายลูกได้บายแล้ว
เดี๋ยวสู้นะ
ไปชุ่นเด้อ
ได้บายนะเด้อ
อย่าไปชุ่นเด้อ
บอกแล้ว
ไปชุ่นว่าได้ที่แค่คือยังเออ
บอกแล้วว่าห้ามไป
อย่าไปไกลเด้อชี้มันชี้ออก
ว่าสิ
ไปชี้กับว่าชี้ฮะ
ว่า ลูกว่าสิเข้ามาเฮ็ดงานนครน่ะคือสิไปดอก
เออก็ได้สักตัว พอตายดอก บ่ไม่ให้ตายดอกเออเห็นเด้อ บักโม่ก็ขายบ่ได้
จ้ะ
เออ
ว่าสิมาเฮ็ดงานนคร
บักโม่กับบักโม่เน่า ขายกับขายบ่ได้
ขายว่า
คนต้องข้ามบักโม่ก็ได้เน่า
อืมมันถือ
ขายบ่ได้เงินเอาแล้วพอ
มันถือฝนมันถือฝนเนาะอืม
เออจังสันตัว
จ้ะ
เออ
แล้วว่าสิมา
พอเอ้ยเสียจังไหนนะพอเอ้ยเสียจังไหนนะพอเอ้ยได้ต้องได้ต้องเขามาให้ตัวเออมาช่วยกันเบิ่งถัดตัว
บอก แม่น่ะว่าขอเฮ็ดงานนำปู่เด้อ
เออ ได้เด้อดอกค่อยไปค่อยไปว่าค่อยให้ตายเนาะเออเห็นมึงเห็นมึงแล้วลูกเด้อ
อ่า เบิ่งลูกเบิ่งเต่าเด้อปู่เอ้ยใจคิดนำอยู่ทั้งบ้านก็ยากอยู่
เออนั่นละนั่นละนั่นละอธิษฐานจิตเอาแล้วลูกเด้อได้บุญบารมีช่วยกันกินกันท่านช่วยกันทาง ทางพระพุทธศาสนาพอที่พระเฮ็ดหรอก
ว่า
เออทางพญานาคให้มันแล้ว แล้วพญานาคแล้วเฮ็ดถนน เฮ็ดถนนหนทางก็ได้บุญคือกันให้คนทองคนเที่ยว ผีก็ได้ทองคนก็ได้เที่ยวเข้าใจว่าเออบุญบารมีก็สิเกิด
อืม
เออเขาก็ถือไว้ฟ้อนให้ปลาเธอสาธุเด้อบุญหลายสายเน่าเนาะแต่มีทางเที่ยวดีแล้วถัดตัว คนก็ดีผีก็ดีติดวิญญาณก็ดีเขาไหวฟ้อนให้หมดแล้วลูกเด้อ
เฮ็ดทางได้บุญหลายแล้วปู่
ก็ได้บุญถัดตัวว่าได้บุญจังได้พญานาคก็เที่ยวง่าย รวยรายรวยรายรวยรายรถพ่อกับว่าเปลี่ยนรถลูกรถหลานกับว่าเปลี่ยน
รถปู่ก็สิบ่เปลี่ยนเนาะ แม่นปู่แม่น
ว่าหักง่ายว่าเพ่ง่ายเพราะว่ามันว่าไม่หลุมมันว่าไม่ขีดเอาว่าได้เปลี่ยนน้ำ มันล่างหนูไรว่าเป็นพาได้เปลี่ยนน้ำ เอ้าจังท่านล่ะมันก็ทีดีถัดตัวทีก็ได้ข้ามคนก็ได้เที่ยว
เดี๋ยว เดี๋ยวแล้วมื้อใดล่ะปู่ถนน
เฮ้ยแล้วว่านี่ล่ะ เอาว่านี่ให้มันแล้ว
สาธุ
อืม
เออรถพอว่าได้ออกจากเรือยัน
<laughs> เออ
เอาจอดไว้เท่าหาไปหันหลัง
เออ
หามขี้หามขี้ว่า
อืม
โอ้งาม
สีดำพอพอพอ
อืม
งาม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 รถปู่งามครับ
กับว่าจัง เห็นว่าว่าเห็นสิเขาเขาขาวมารัดไว้ว่าให้ขี้ ออกกะออกว่าได้เห็นว่าสมน้ำหนาว่าว่า
เออ
เออพ่อน่ะจัดไว้
เออ
หาที่หาที่
เออ
เออขั้นมีทางมาที่ชี้ได้เอาไม้ไปตันไว้ เห็นว่านั่นเอาไม้ไปตันไว้ถอยแล้วมึงขั้นว่าต่ำลง
เออ
ขั้นถอยต่ำลงนี่รถพอ ถ้าเบิ่งเนาะว่าเกีย
เออ
ลองเอามาหาแห้งมาหาแห้งเออลองขับลองเบิ้งถอยเราต่ำลงดิ
ไหน ถอย ถอยเราต่ำเลย
ถอยเราต่ำลง เออพ่อตันไว้แล้วว่าให้ออกว้ายตันไว้แล้วว่าให้ออกแล้ว
ไว้ออกเด้
ว่าให้ออกแต่ว่าขั้นถอยต่ำลงดิ แล้วถ้าเบิ้งเนาะว่าเกียรักไปถอยเบิ้งผู้ใดก็ถอยเบิ้งลงเก่งปันใดก็เก่งปันใดก็ออกว่าได้ต่ำเลยขั้นถอยต่ำเลย
บ่บ่ถอย มันไม่ค่อยออก
ถอยหลังมันหูจักว่าถอยหลังต่ำเลย
อืม
ขั้นว่าต่ำพ่อกะทิ้งก็คือดอก มันจะออกทางไหนกะเบิ้งดู มันมีทางออกบ่อีร่างนกเจี๊ยบบ้างดูมันมีทางออกบ่
บ่มีออกแล้วปู่
มันไม่มีทางออกมันน่ะ
อืม
ขังไว้หั่นบ่ปู่
ขั้นถอยไปกะต่ำเลยว่าถอยหลังกะต่ำเลยเพราะว่าถอยทางหน้าว่าใดที่ทางหน้ามันก็ตอดรถ
ถอยทางหน้าบ่ได้
มันไปว่าใดแต่ว่าขั้นถอยทางหลังต่ำเลยแต่ยังว่า
อืม
ต่ำแท้
ตั้งแท้
ต่ำแท้
ถอยหลัง
อีนั่งหลักอะว่ากล้าถอยอย่างนั้นต่ำอืมก็ได้จอดไปหาหลักไปคนเมือง
อืม
จอดไว้ชื่อๆนี่
อืม
ว่าได้เสียค่าเช่า
<laughs>
กักในนับ เออนั่งบักเอาไว้ทางหลักทางมันว่าดีจะเฝ้าเที่ยวขั้นถอยมันก็สิต่ำโลกนั่งว่า
อืม อืม
แปดถอยหลังหลังมัน
มันสิต่ำเขาเลย
ให้ทางแล้วค่อยเที่ยวเนาะปู่
ครับผม
เออทางแล้วจังสีเที่ยว
สามแปด
หายทางแล้วสักก่อนมันจังสีเที่ยวเออ
ว่ามันสามแปด
มันก็ออกมาได้แล้วขั้นมาถอยขั้นถอยก็ต่ำเด้ออย่างว่า
ถอยหลัง ถอยหลัง
ใช้จังได้ก็ต่ำถอยจังได้ก็ต่ำ
สามห้า
ถอยไปจังได้ก็ต่ำเบิ่งเด้อว่าเกี่ยวไปยืมมึงเด้อ
ครับผม
ลูกหลานได้มีโชคมีลาภตัวเนาะปู่งวดนี้
เออได้อยู่ลูกได้อยู่
อืม
สาธุ
ปากหัวหยองไปเบิ่งว่าหัวหยองพิจารณาเบิ่งเนี่ย
ถอยตัวหลัง
เออคิดเบิ่งเอา
ตัวหน้าบ่ให้
ได้อยู่ดอกเออ
พ่อได้มาเฮ็ดมาสร้างมาหยังซอยปู่เนี่ย
เออนั่นล่ะเบิ่งซอยกันเบิ่งลูกเบิ่งเบิ่งถนนหนทางซอยกันหวังไหนว่าดีกระถากกระถางออกได้งูสิตอดล่ะ
เบิ่งอยู่ปู่เอ้ย
งูสิตอดเขาดิขี่มางูก็สิตอดเออ
ว่าจะมาทางไงว่าจะมาทางไงดอกปู่
นั่นล่ะเบิ่งซอยกันสิตรงก็ได้ งวดนี้เราพ่อเชียร์ไขมันเลย
เคลียร์บังป้ายปู่เบิดแล้ว
เออนั่นตัวไปตัดออกจากตัวเห็นดู
คือบอกเฮ็ดป้ายมาสีใหญ่แน่คนค่อยสิเห็นปู่
เออ บอกพ่อว่าได้แล้วต้องพักกันเฮ็ดเอา
<laughs>
พ่อว่าไปจ้างแล้ว
เออ
ถ้าพักกันเบิ่งก็เอาสัตว์ตัว
ให้ลูกมานงวดนี้ไปลูกเฮ็ดให้ไป
เออเห็นไปไงๆลูก
กาไปไงโลด
ผู้อ่านหนังสือว่าออกกันนี่ ขี้ไก่พ่อถือกันว่า ป้าเธอขี้ไก่ไปแล้วจะกลับขึ้นมานี่ตัวมาได้แถวป้ายมาขึ้นหน่อยครับ
ป้ายมันย่อยไหมปู่
เออเฮ็ดไงๆหน่อยปากหวานยังเฮ็ดไงๆหน่อยแล้ว
สาธุ
อืม
ไอ้คนอ่านออกเออ
ลูกมานเนาะ
หาเบอร์ที่ปากขาว
อืม
นี่ เฮ็ดไงๆหน่อย
หอประทับปู่สีผ้าขาวเนาะปู่เนาะ
เออว่านั่นละ ได้อยู่หรอก
อืม
เออ
อืม
ข้างกับสีดีอยู่หรอก ว่าถือมาเนี่ยคือสีแล้วอยู่หรอกถนนหนทางก็ได้ เออ
ได้เฮ่แทนบ่ปู
เออเฮ็ดแล้วจังว่ากัน เฮ็ดทางแล้วจังว่ากันว่าเขาเสียเฮ็ดทางอีกแล้วลูกเด้อค่อยไปค่อยไปนั่นละ
อ่า
เออ เอาเท่านี้แล้วนะลูกเนาะ
ครับผม
เอาให้ไม่ถกไม่หลับไม่ถกไม่หวานนะลูกเด้อให้อยู่เย็นเป็นทุกข์
ครับ
ให้เงินไหลน้องให้ทองไหลมาให้ชิบบ้านท่าให้หาบ้านเด้อ เออได้อยู่หรอกอดใจรอพ่อก็ต้องสิหาวเลย
<laughs>
หาวไปนานนังวะ
อืม
เออเอาเอา เอาเอามืออื่นจังว่ากันนะลูกเด้อ
ครับ
อ่าครับผมตามนั้นนะครับเด้อเอา ไปเข้ามารับชมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเลยนะครับเนาะสำหรับแนวทางนี้ สวัสดีครับ อ่าครับผมเนาะอ่า ตามที่ปูให้ปริศนานะครับเด้ออ่าล่าสุดนะครับเนาะตามที่ปูเพิ่นให้ปริศนา อ่าที่ในคลิปนะครับเนาะเพิ่นว่ารถพอน่ะอยู่ ใน อ่าถอยออกบ่ได้นะครับเพิ่นว่าว่าถอยออกบ่ได้เพราะว่า มันค่าเสาเนาะครับเนาะเสาเพิ่นกำลังก่อสร้างอยู่ ค่าเสาเพิ่นว่าถอยบ่ได้ ขั้นสอดถอยตามตึงนะครับเด้อพี่น้องเอ้ยพิจารณาเบิ่งนะครับเด้อ อ่า อ่าเลขทะเบียนรถปูนะครับเนาะ ห้าสามสามเก้านะครับเนาะ ห้าสามสามเก้านะครับขั้นถอยต่ำตึงเลยเพิ่นว่าเอา
ตำหยังล่ะ
เป็นปริศนาครับผมเนาะเป็นปริศนา
ตำหยังผู้ใดถอยตำ
เพราะว่า กะค่าเสาอีดีนะครับค่าเสาอีดีนี่
อืมค่ะเขาที่
เออค่าเสาเต็ดครับ รถ
ขั้นถอยตามลูกลูกปูระวัง
อืม นะครับ เป็นปริศนาเลยครับเด้อ
เออบ่เสียครับล่วงมือไปล่วงมือแล้วผู้ใดถอยก็ตามเนื้อ
อืม ครับผม
ขั้นบ่ถอยบ่
เพราะว่าค่าเสาเต็นค่านี่อยู่
คือความหมายขั้นขั้นบ่
คือออกบ่ได้ครับผม
ถอยถอยทางหลัง
อืม
ไปข้างหน้าก็ไม่ได้
อืมข้างหน้า
เดินหน้าก็บ่ได้
เดินหน้าก็ไม่ได้
เดินหน้าก็
ด้านหลังได้ไหมมาเอง
ด้านหลังก็ค่าตามเต็นครับ
เออตามเต้นคือปูว่า
อ่า
ตามตึง
ค่า
ตามตึ้งเลยนะด้าน
เลยแล้ว
ให้ตามเต็นเนาะครับเนาะอืมถอยออกบ่ได้
หลังเนี่ย ถอยหลัง ถอยหลังตามตึ้ง
ถอยตามเลยเพิ่นว่า
ถอยตามเลย
เอา
เนาะครับเนาะเอาพิจารณาเบิ่งนะครับเด้อสำหรับอ่าปริศนาที่ปูให้มาใหม่
เป็นปริศนาใหม่
อ่า เออมื้อนี้
ปริศนาไหมของปู
แต่ว่าตัวว่าหันเด้แล้วเนาะ
อืม
ว่าหันในสามแปดคือเอาคาโคด
เออบ่แน่นี่ครับอาจจะ
เรื่องข้าวเลยบ่บ่บ่คือว่าสิซื้อจักเม็ดเดียวสามแปด
อาจ อาจจะ มาน้ำกลนก็เป็นไปได้นะครับเนาะ
กูเอาได้เริ่มคิดว่า
ว่าหันเลขรถเลขรถเป็นรถทั้งหน้าซะเป็นสองเก่า
อัน เพิ่นบอกเพิ่นบอกผู้ผู้เอา
นะครับเนาะ ตามนั้นครับผมเอาตามนั้น อ่าพิจารณาเบิ่งนะครับเนาะถอยก็คือต่ำตึงเลย เนาะอาจจะเป็นสามเก้าก็คือ อาจจะถอยลงมาก็คืออาจจะเป็นสามแปดเด้อพ่อแม่พี่น้องเด้อเอาพิจารณาเบิ่ง อ่า เป็นแนวทางในการเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภด้วยครับเด้อสำหรับแอดมินหามาฝากนี่ก็ เนาะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังครับผม เนาะตามนั้นครับผมเอาสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ